สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมกลับมาอีกครั้งครับผมกับการตีบวกเม็ดส้มนะครับผมแต่วันนี้จะมาในรูปแบบการตีบวก 20% นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมจะใช้ดูเด็ก 10 ตัว ในการตีบวก 20% นะครับโดยถ้า 10 ตัวนี้ก็คือติด 100% แต่ว่าผมจะตี ทีละ 20% ก็คือ 2 ตัวผมสามารถ คอนเทนต์นี้ผมสามารถตีได้ 5 ครั้งนะครับครั้งละ 2 ตัว มาดูกัน 20% ว่ามันจะรอดไหมนะครับจากครั้งที่แล้วผมเคยตีไปแล้ว 10% งอมครับ 10 ตัวไม่ติดนะครับใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับผม โอเคครับ ไปครับคู่แรกครับ 20% โอ้ ติดครับโอ้ 20% โอ้โห แนะนำเลยนะครับผม 20% นะครับ ตีบวกเม็ดส้ม 20% ติดนะครับผม โอ้โหคลิปนี้เราประหยัดดูเด็กได้ถึง 8 ตัวนะครับ โอ้โห ไม่เคยติดนะฮะครั้งแรกของผมเหมือนกัน ก็ทำคลิปเลย โอเคครับผม ติดนะฮะเรียบร้อยครับแนะนำเลยครับ 20% ครับไม่งอมครับทุ่มๆครับ แต่ 10% ผมตีแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้เลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ